สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรบุตรบุญมีในคลิปที่แล้วนะครับได้บอกเกี่ยวกับความผิดฐานรับของโจรนะครับก็บอกตัวเนื่องเนาะหมิ่นประมาทฉ้อโกงรับของโจรก็เป็นความผิดทางอาญานะครับบ่ว่าจะเป็นผิดศีล แล้วก็ยังผิดกฎหมายนำครับมื้อนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเว้าเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งนะครับ ซึ่งกฎหมายแพ่งผมก็เว้ามาหลายคลิปแล้วเนาะกฎหมายแพ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดสิทธิและหน้าที่นะคนหนึ่งมีสิทธิอีกคนหนึ่งมีหน้าที่ ถ้าอีกคนหนึ่งบ่เฮ็ดหน้าที่เจ้าของก็เป็นการโต้แย้งสิทธิ์นะครับก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลถ้าเกิดศาลพิพากษาให้ชำระหนี้เป็นหนี้เงินนะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิ่นมีสิทธิ์ที่จะบังคับคดี ทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นกรรมสิทธิ์หรือเป็นสิทธิ์ของทางลูกหนี้นะครับบ่จำเป็นต้องระบุว่าให้ยึดทรัพย์อีหยังนะครับศาลจะกำหนดเลยว่าให้จำเลยชำระหนี้เป็นเงินเท่านั้นเท่านี้พร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับและหนึ่งในทรัพย์ที่เจ้าหนี้นะครับ มักที่จะมายึดทรัพย์ของลูกหนี้ก็คือที่ดินนะครับที่ดินแล้วก็ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับเนื่องจากว่ามันเป็นการบังคับคดีครับลูกหนี้หรือว่าจำเลยเพิ่นบ่ได้ต้องการที่จะให้บังคับเพิ่นบ่ได้อยากให้ยึดนะครับแต่ว่าก็ต้องจำเป็นนะครับเพราะว่าในเมื่อ หน้าที่เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดนะครับหรืออาจจะมีเหตุผลหยังก็แล้วแต่เนาะ อ่าเจ้าหนี้เพิ่นก็มีสิทธิ์ที่จะบังคับ ยึดทรัพย์นะครับเรียกว่ายึดทรัพย์นะครับ และก็ทรัพย์ที่ยึดแบบส่วนมากจะ ติดจำนองบุคคลภายนอกบ่ว่าจะเป็นจำนองบุคคลธรรมดาจำนองธนาคารครับการจำนองมีขึ้นก่อนที่จะยึดแล้วนะครับ ผู้รับจำนองก็เป็นบุคคลภายนอกครับเพิ่นอาจจะยังบ่พร้อมที่จะบังคับคดีเพราะว่ายังบ่ ตรงตามเงื่อนไขที่จะบังคับทรัพย์จำนอง แต่เจ้าหนี้ก็บ่มีทางเลือกครับในเมื่อมีที่ดินนะครับ ติดจำนองบุคคลอื่น แล้วก็ทรัพย์สินอื่นบ่มีให้ยึดแล้วบ่มีให้บังคับคดีแล้วก็จำเป็นต้องยึดนะครับ ในคดีของ อ่ากรมบังคับคดีที่ที่บังคับคดีกันอยู่ครับส่วนมากจะเป็นการยึดที่ดินนะครับหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างติดจำนองบุคคลอื่นนะครับ น่าจะประมาณ ผมว่ากว่าน่าจะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นที่ที่ติดจำนองนะครับ ซึ่งในแต่ก่อนครับกรมบังคับคดีก็มีนโยบายว่าถ้าเกิดว่าผู้รับจำนองนะครับบ่แถลงความประสงค์ในการบังคับคดีบ่แถลงวิธีการขาย เจ้างานบังคับคดีเพิ่นจะขายทอดตลาดโดยการจำนองติดไปก็คือ ซื้อขายกันแต่ว่าจำนองยังติดไปนำครับแต่ เร็วๆนี้ครับประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับ กรมบังคับคดีก็ได้มีการเปลี่ยน นโยบายหรือเปลี่ยนวิธีการขายแบบใหม่นะครับคือถ้าเกิดผู้รับจำนองนะครับบ่แถลงความประสงค์ในการบังคับคดีนะครับบ่แถลงว่าจะให้ขายติดขายปลอดหนี้เท่าใดครับเจ้างานบังคับคดีเพิ่นจะขายทอดตลาดโดยปลอดการจำนองนะครับอ่าอันนี้ครับคลิปนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้รับจำนองนะครับอย่านิ่งนอนใจครับพ้นอ่าถ้าเป็นสถาบันการเงินส่วนมากจะบ่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็จะมีความคิดว่าเอ๊ะ มันบ่แม่นเรื่องของข่อย เพราะว่าอันข่อยบ่ได้ไปไปฟ้องข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับเรื่องนี้ข่อยเป็นผู้รับจำนองข่อยก็มีสิทธิ์บังคับทรัพย์จำนองในฐานะเป็นเจ้าหนี้ตามกฎหมายคือว่าเรื่องจำนองครับผู้รับจำนองเพิ่นมีสิทธิ์อ่าเอิ้นว่าบุริมสิทธิ์ในการที่บังคับกับทรัพย์จำนองก่อนแต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อมันมีเหตุเกิดขึ้นแล้วเมื่อลูกหนี้ของเราไปเป็นหนี้เจ้าหนี้รายอื่นแล้วเพิ่นบังคับคดีแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการในการบังคับคดีนะครับอันนี้ก็ฝากไปนะครับอ่าเว้าสั้นๆจริงๆเรื่องการขายทอดตลาดนะครับครับมีรายละเอียดหลายเติบนะครับแต่คลิปนี้จะเว้าอ่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ฮู้นะครับว่าตอนนี้กรมบังคับคดีเพิ่นเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนนโยบายในการขายทอดตลาดทรัพย์ที่มีการจำนองนะครับอ่าฝากท้ายนะครับอ่าพุทธวจนะนะครับที่เราเห็นฝั่งซ้ายก็คืออ่าบุคคลผู้พิจารณาความเกิดขึ้นและเสื่อมไปแม้มีชีวิตวันเดียวประเสริฐกว่าผู้ไม่พิจารณาความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี <laughs> นะครับอันนี้คือตถาคตเพิ่นบอกว่าอ่าเฮาเกิดขึ้นมาในในโลกนี้เนาะทุกคนก็ล้วนย่างไปสู่ความตายคือกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาเฮาต้องพิจารณาธรรมมันคือธรรมชาติที่มันอยู่ในตัวเฮาครับมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะครับอยู่ไปร้อยปีถ้าเกิดเฮาบ่เคยพิจารณาในส่วนนี้เลยนะครับสู้คนที่เกิดมาอ่าแค่มื้อเดียวแต่ว่าพิจารณารู้ความจริงอันนี้บ่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไปนะครับส่วนฝั่งขวานะครับก็เป็นคำสอนของพระพุทธทาสอันนี้ผมผมมักนะครับผมได้เอามาประกอบในการเว้าหลายครั้งนะคือถ้าเกิดเฮาต้องอยู่ในสถานะที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับเฮาก็ต้องสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสตินะครับอย่างมีปัญญาอย่างเช่นการบังคับคดีครับถ้าเกิดว่าเฮามีความจำเป็นนะนะต้องไปเป็นลูกหนี้แล้วเขาไม่พิพากษาบ่ว่าจะเหตุหยังก็แล้วแต่ครับเฮาก็ต้องรู้ว่าเออมันมีทางจั่งใดที่เฮาจะทางออกในการแก้ปัญหาจั่งใดว่าบ่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเฮาจะผิดบ่ผิดก็แล้วแต่ครับเฮาต้องมีสติอยู่กับอ่าอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะแก้ปัญหาจั่งใดนะครับอย่าไปคิดว่าโอ้ซ่างหัวมันเถาะนะครับทุกอย่างมีทางออกครับถ้าเกิดเฮาบ่รู้จะไปทางใดอ่าโทรหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าถูกยึดทรัพย์อ่าผู้ใดยึดกรมบังคับคดีเป็นคนยึดก็โทรไปสอบถามมีปัญหาปรึกษาเพิ่นนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่อาจจะบ่เกี่ยวกับการบังคับคดีก็ไปติดต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมยุติธรรมจังหวัดอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับเพิ่นก็มีอ่าเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำปรึกษาเฮานะครับอ่าคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังจะเว้าสู่ฟังติดตามตอนต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ